กลับมากันต่อในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรง นะคะด้วยเซลล์ของเราเนี่ยก็ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้เพราะตัวนี้บำรุงถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะมีสารสกัดจากพลูคาวและก็เกอร์ซิตินนะคะลูกค้าของเราส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปากกันต่อปากกันเลยทีเดียวนะคะ ราคา นะคะราคาเดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องราคาเรามาพูดในเรื่องของตัวแคปซูลกันก่อนนะคะมีทั้งหมด60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทนะคะสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ 090-089-9996 นั่นเองนะคะ มาส่องชุดว่ายน้ำในการประกวด Miss International นะคะที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะค่อนข้างที่จะกริบนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าการประกวดในครั้งนี้ชนแบบอย่างจังเลยนะคะกับ Miss Earth Miss Universe นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครจะอยู่อุ้ยลาวคนนี้สวยอลัน ลาวคนนี้สวยนะ ลาวคนนี้สวยนะ อ่ะคนต่อไปค่ะ อันนี้เจแปนเจ้าภาพสวยจังเลยเหมือนนุ่นวรนุชเลยอ่ะสวยจังเลยอ่ะอ๋อสวยนะคะนี่ก็สวยนะ ไนจีเรียเหรอสวยอ่ะ อันนี้เปรูโอ้โหประเทศนี้มีแต่คนสวยเนาะ ประเทศนี้มีแต่คนสวยนะคะแล้วก็แคนาดานะคะ แคนาดาก็สวยนะโอ้สวยจังอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ฮอนดูรัสโอ้ยฮอนดูรัสสวยจังเลยอ่ะ มันสวยเกินจริงไหมเปล่าวะแล้วก็ฮาวายฮาวายสวยมาก ฉันว่ามันแต่งรูปหมดอ่ะ แม่นี่ถ้าทางตัวจริงจะไม่รอดแล้วก็คงจะแต่งเยอะอ่ะแม่คนนี้ อ่ะคนต่อไปค่ะ เวียดนามคนนี้สวยอ่ะ ฉันว่าแต่ง ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์สวยอยู่แล้ว มิสอินเตอร์เขามีเยอะฟิลิปปินส์อ่ะโปรโตริโกสวย อ่ะ เอลซัลวาดอร์สวย อันนี้อะไรอ่ะอินโดนีเซียเหรออินโดก็สวยอ่ะเหมือนแต่งรูปเลยอ่ะ นิวซีแลนด์เอ้าสวยกว่าที่มามิสยูนิเวิร์สอีกอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ เบลเยียมเหรอ สวยจัง อันนี้อะไรอ่ะออสเตรเลียเหรอ เอาคนต่อไปค่ะ เซียร่าลีโอนเหรอ อ๋อก็สวยอยู่นะ อ๋อ USA อุ้ยสวยจัง สวยจังเหมือนแต่งรูปอ่ะ กาบองเหรอ มีเป็นประเทศหนึ่งเคยได้ลองซุปปลาด้วย อ่ะมา ยูเครนเหรอ เอาสวยอยู่เด้อ ฉันว่าแต่งรูปชัวร์ คือนางงามมาสวยอยู่แล้วนางงามเวทีเนี่ยเขาหวานฉ่ำสวยแต่ว่าบวกกับปรับแสงแต่งรูปเก็บนิดเก็บหน่อยมันก็เลยทำให้นางงามดูสวยขึ้นก็สวยจริงอะเนาะ มากันที่คนนี้ครับคุณผู้ชมนะคะกับการประกวด Miss World นะคะแต่ยังไม่ได้เริ่มนะคะมีแต่ Mister World ที่เริ่มก่อนนะคะที่เวียดนามกิกี้นะคะกิกี้นะคะฮาคันซอนนะคะ Miss World คนแรกของโลกสิ้นใจแล้วด้วยโรคชรานะคะล่าสุดมีข่าวออกมานะคะว่ากิกี้นะคะ Miss World คนแรกของโลก 1951 Miss World มาก่อน Miss Universe 1 ปีสมัยนั้นกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษจัดนะคะ Miss World World คือโลกนะคะ 1951 หลังจากนั้นอเมริกาบอกว่ากูจะจัดแข่งกับมึงกูจะมึงโลกใช่ไหมกูก็เลยเอาจักรวาลก็คือ Universe นะคะ Miss Universe ก็เลยบังเกิดขึ้นในปี 1952 นะคะยุโรปเป็นคนจัด Miss World ก็คือสหราชอาณาจักรนะคะก็เหมือนประกวดนางงามในเครือจักรภพจะมีสาวงามนะคะจากประเทศในเครือจักรภพเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์จาไมกามาเลเซียนะคะประเทศในเครือจักรภพแล้วก็ที่ได้กันบ่อยที่สุดนะคะได้กันแบบว่ากูไม่อยากจะได้แล้วมึงก็ยังให้กูได้อยู่นั่นก็คืออินเดียนะคะคุณผู้ชมขานะคะล่าสุดนะคะกิกี้นะคะจากไปอย่างสงบด้วยวัยเยอะแล้วนะคะน่าจะอายุเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเธอจัดหลังสงครามโลกครั้งที่2นะลัน หลังสงครามโลกครั้งที่2เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เขาเรียกว่าสิ้นลมไปแล้วนะคะด้วยวัยเขาไม่ได้บอกเนาะเขาไม่ได้บอกแต่ว่าสิ้นลมด้วยโรคชรานะคะ Miss World คนแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะกิกี้นะคะชื่อรถนะคะชื่อกิกี้นะคะ <laughs> ชื่อกิกี้นะคะ สมัยนั้นเนี่ย Miss World เนี่ยเอาพูดตรงๆนะมันก็คือการประกวดนางงามสหราชอาณาจักรอะ นางงามเมืองขึ้นน่ะนะคะเมืองขึ้นเนี่ยมากันเยอะพวกหมู่เกาะพวกแคริบเบียนพวกแอฟริกาเนี่ยมากันแบบว่าแอฟริกาเนี่ยมากันเกือบหมดอ่ะ เพราะอังกฤษสมัยก่อนเนี่ยแล้วเขาได้ตำแหน่งฉายาว่าเป็นประเทศที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกไง เพราะว่ามีอาณานิคมทั่วโลกไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้าวมึงเป็นอาณานิคมกูมึงก็ต้องส่งมาสักคนหนึ่งอันนี้มึงอาณานิคมกูทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาณานิคมอังกฤษมีอะไรบ้างอ่ะพม่ามาเลเซีย นะเขาต้องส่งอ่ะ เคยมีมาเลเซียได้ลองมาแล้วอ่ะนางงามพม่าก็ส่งนะคะ นางงามใครที่เป็นเมืองขึ้นนะคะในเครือจักรภพก็ต้องส่งกันหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ที่จะมาเยอะๆเลยนะคะก็คือแคริบเบียน หมู่เกาะแล้วก็แอฟริกามาเยอะมากนะคะบางประเทศอะไรเมโลกูตูประเทศอะไรอะบาลากอนดาประเทศอะไรก็ไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยนะคะอ่านแล้วกูงงมันอยู่ในแผนที่โลกด้วยเหรอนะคะไม่เคยได้ยินนะคะแต่เราก็ได้ยินในการประกวด Miss World นี่แหละคุณผู้ชมนะคะทำให้เรารู้ว่าอ๋อเขามีประเทศเล็กๆตรงนี้อยู่ในหมู่เกาะแคริบเบียนแล้วก็ปกครองโดยระบบประชาธิปไตยนะเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมาก่อนเคยดูแลมาก่อนหรือประเทศในแอฟริกาบางประเทศที่แบบมันอยู่ใจกลางแอฟริกาแล้วเราไม่เคยรู้จักเลยหรือมันอยู่ขอบแอฟริกาอย่างเงี้ยนะคะเราไม่เคยเห็นเลยเราก็จะได้รู้ด้วยนะคะอ๋อมันมีประเทศนี้ด้วยเหรออ๋อมันมีประเทศนี้ด้วยเหรอนะคะก็จะเป็นประเทศเล็กๆด้อยพัฒนานะคะเพราะว่าสมัยก่อนก็โดนปกครองโดยอาณานิคมเป็นอาณานิคมของอังกฤษเครือราชอาณาจักรนะคะหนึ่งในนั้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีพม่านั่นแหละเนาะ พม่าก็โดนมาเลเซียโดนนะคะ ใครอ่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับที่ชัดๆเลยครับพม่ากับมาเลโดนเพราะอีกฝั่งหนึ่งฝั่งลาวกับคัมโบเดียเนี่ยเขาจะเป็นฝรั่งเศส เวียดนามก็เป็นฝรั่งเศส แยกฝั่งเลยไทยอยู่ตรงกลางเป็นกันชนนะคะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณแล้วหรือยังนะคะดูแลด้วย NK นะคะมีภูเขาและก็เกอร์ซีตินนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดรายละเอียดโทรหาเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะราคาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 090-089-9996 วันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันศุกร์เจอน้องฝนเพราะพี่เต๋าต้องบินไปดูการประกวด Miss Earth Miss Earth ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะสวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ